เอาละฮะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Romdang Channel กันอีกเช่นเคยนะครับในวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Let's School part ที่ 14 กันแล้วนะครับผม ซึ่งจาก part ก่อนนะครับ เราได้อธิบายไปถึงในเรื่องวิธีการลดน้ำหนักนั่นเองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับ ก็สามารถกดไปที่ตัว i ขวาบนได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้นะครับสำหรับ part นี้นะฮะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของระบบชมรมกันนั่นเองนะครับผมตามที่ได้เห็นข้างหน้านี้เลยนะครับว่าผมได้ทำการสร้างชมรมขึ้นมา 1 ชมรมนะครับอย่างที่ได้เคยเกริ่นไป part ก่อนนะครับว่าผมได้สร้างชมรมบาสขึ้นมานะครับผมแต่ก่อนจะไปรับฟังกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับเพื่อให้ช่องของเรานะฮะมุ่งหน้าไปสู่ 500 sub กันต่อไปนะครับโดยวันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของระบบชมรมกันนะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมต้องขอพดเวลาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอีกประมาณ 2 คาบ 3 คาบมันก็จะ ทำการสอบ final แล้วนะครับและพอทำการเปิดภาคเรียนใหม่เนี่ยมันจะวุ่นวายนิดนึงผมก็เลยทดไว้ก่อนนะครับผมเพื่อที่ว่าช่วงหลังเนี่ยผมจะพานักเรียนของเราเนี่ยไปแข่งขันบาสเกตบอลกันด้วยนะครับ เพราะเราต้องรีบเก็บแต้มไว้นะครับก่อนที่นักเรียนของเรานะครับจะทำการจบการศึกษานั่นเองนะครับเดี๋ยวเป็นยังไงค่อยว่ากันละกันนะครับตอนนี้เรามาดูกันก่อนว่าการที่เรานะครับจะสร้างชมรมขึ้นมานะครับว่ามันต้องทำยังไงบ้างนะครับผมโอเคอันดับแรกนะฮะเราก็เข้าไปที่การ research นะครับผมแล้วเราก็ไปที่ชมรมตรงนี้เลยนะครับจะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับจะเป็นระบบใหม่เข้ามานะครับก็น่าจะเข้ามาสักพักแล้วนะครับผมซึ่งมันจะมีในเรื่องของสภานักเรียนนะครับซึ่งมันจะเขียนไว้ว่ามันจะทำการปลดล็อกหลักสูตรภาคนอกหลักสูตรนะครับผมหรือว่าก็คือตัวนี้นะฮะหลักสูตรตรงนี้นะครับผมซึ่งมันจะเป็นเหมือนว่ามันจะเป็นเวลาว่างให้เด็กของเรานะครับไปเข้าชมรมนั่นเองนะครับผมโดยตอนนี้นะฮะมันจะมีให้เลือกอยู่ 2 ชมรมนะครับผมได้แก่ชมรมบาสเกตบอลนะครับแล้วก็ชมรมเพลงป๊อปนะครับส่วนอันล่างนี่จะเป็นเรื่องของการตกแต่งชมรมนะครับก็จะปลดล็อกแค่เฟอร์นิเจอร์ขึ้นมานะครับผมซึ่งตอนนี้ผมได้เลือกแค่ชมรมบาสเกตบอลก่อนนะครับมันก็จะปลดล็อกในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับชมรมบาสเกตบอลขึ้นมานะครับเมื่อทำการปลดล็อกแล้วนะฮะเราก็ไปสร้างชมรมกันได้เลยนะครับโดยวิธีการสร้างนะครับมันจะมีอยู่ 2 ขั้นตอนนะครับผมซึ่งขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องสร้างชมรมในตึกก่อนนะครับผมเราก็เข้ามาที่ build นะฮะสิ่งก่อสร้าง นะครับผมแล้วก็เลื่อนมาล่างสุดเลยนะครับหรือไม่ก็คลิกที่ชมรมตรงนี้ก็ได้นะครับผม จริงสิอันนี้ผมก็เพิ่งเห็นนะครับว่ามันมี 2 ห้องที่สามารถสร้างได้นะครับก็คือสมาร์ทเรียนนะครับกับชมรมบาสเกตบอลนะครับผมเราก็สร้างห้องนี้ขึ้นมานะครับเอาไว้ข้างๆกันเลยแล้วกันนะครับแบบนี้ แล้วก็สร้างประตูอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสภานักเรียนนะครับผมแล้วเราก็ต้องทำการแต่งตั้งสมาชิกสภาให้เรียบร้อยนะครับมันจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ4คนนะครับได้แก่ประธาน1คนนะครับแล้วก็สมาชิกอีก3คนนะครับ โอเคนะครับผมเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับมันจะมีในเรื่องของโมดูลตรงนี้เข้ามานะครับเหมือนกับห้อง management นะครับผม ก็เราก็สามารถที่จะใส่ในส่วนของโมดูลตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่โมดูลตรงนี้2ตัวนะครับที่มันเกี่ยวกับบาสเกตบอลนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าไอ้โมดูลพวกเนี้ยมันจะได้มาอย่างไงนะครับเมื่อคุณทำการสร้างห้องสภาแล้วนะครับเราก็มาสร้างห้องของชมรมบาสเกตบอลต่อได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมได้ทำการสร้างไว้แล้วนะครับผมและเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับเราจะต้องสร้างในส่วนของสนามบาสเกตบอลต่อนั่นเองนะครับให้เราทำการคลิกไปที่รูปไอคอนตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกไปที่แก้ไขเนื้อหาสถานที่นะครับกดเข้าไปเลย สำหรับคนที่เพิ่งสร้างนะครับมันจะเป็นโล่งๆเลยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการสร้างสนามไว้3สนามแล้วนะครับมันก็เลยขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะครับผมให้เราทำการกดคำว่าใหม่ตรงนี้นะครับเพื่อทำการสร้างสนามขึ้นมาใหม่นะครับอันนี้คือผมสร้างไว้แล้วนะครับผมเมื่อเราสร้างเสร็จแล้วนะครับทำการตกแต่งอะไรเรียบร้อยแล้วเราสามารถที่จะคลิกไปที่สนามตรงนี้ได้นะครับแบบนี้นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะจัดกิจกรรมให้นักเรียนของเรานะครับเข้ามาทำการฝึกฝนตัวเองได้นะครับผมมันจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราเพิ่งสร้างใช่ไหมฮะมันจะเป็นแบบว่าเป็นสนามที่ไม่มีคนจองไว้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมสร้างขึ้นมาใหม่เลยแล้วกันนะครับเพื่อว่าจะได้เห็นภาพกันนะครับที่เห็นว่าสนามของผมเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นสนามบาสของชมรมนะครับผมซึ่งมันเป็นการแข่งขันที่ผมสามารถไปคว้าแชมป์ระดับเขตได้ขึ้นมาแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีแล้วกันนะครับก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับถ้าเกิดว่าสนามของเรานั้นไม่เหมือนกันนะครับซึ่งตอนแรกนะครับเราจะเป็นแบบนี้เลยนะครับมันจะมีช่องให้เราสามารถที่จะเลือกนักเรียนของเรานะครับเข้าไปทำการฝึกซ้อมได้นั่นเองนะครับผมถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากนะครับเราก็กดลงไปได้เลยแบบนี้ นะครับมันก็จะขึ้น status ตรงนี้เท่ากับ 49 นะครับผมเมื่อลงไปแล้วนะครับมันจะมีค่า status ต่างๆขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งบางคนเนี่ยก็มีความสามารถนักเรียนที่สูงนะครับมันก็จะบวกอย่างอื่นเข้าไปด้วยนะครับผมประมาณว่าถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนนะครับที่มีความสามารถนักเรียนเนี่ยที่สูงๆนะครับผมมันจะส่งผลให้ค่า stat ต่างๆเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยนะครับแต่กลับกันนะครับถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนเนี่ยที่มีความสามารถนักเรียนที่ค่อนข้างต่ำนะครับจะเห็นได้ว่าคนนี้เนี่ยมีแค่ 47% นะครับจะเห็นได้ว่าค่าอื่นเนี่ยมันจะบวกน้อยมากเลยนะครับเมื่อเทียบกับคนนี้นะครับผม ส่วนพวกความสามารถในการสอนของผู้สอนนะครับเอฟเฟกต์จากเฟอร์นิเจอร์นะครับหรือว่าประสิทธิภาพของสิ่งก่อสร้างนะครับมันก็คือค่าที่มาจากห้องนี้นั่นเองนะครับของผมนะครับผมตกแต่งห้องให้มันเป็น4ดาวนะครับมันก็จะเป็นบวก 20% นะครับส่วนความสามารถของการสอนของผู้สอนนะครับผมก็เน้นไปที่ค่าการฝึกสอนแล้วก็ค่าบริหารเยอะๆนะครับมันก็จะบวกเยอะตามไปด้วยนะครับผมโอเคฮะแล้วนี่ก็เป็นส่วนแรกในการจัดชมรมนะครับผมต่อไปนะครับเราจะลงรายละเอียดขึ้นไปอีกนะครับผมจะสังเกตได้ว่าไอ้ค่าตรงนี้นะครับมันจะมีค่าคำว่ารูปกายพละศึกษาคะแนนนะครับแล้วก็ส่วนสูงนะครับผมซึ่ง3ค่านี้นะครับมันจะขึ้นอยู่ในตรงแถบคอลัมน์ตรงนี้ใช่ไหมฮะ แบบนี้นะครับ ซึ่งมันก็จะจัดเรียงตามลำดับส่วนสูงนะครับ จัดเรียงตามคะแนนอะไรพวกนี้นะครับ ผมจัดเรียงตามรูปกายอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งค่าพวกนี้นะครับ มันจะเป็นค่า stat ของนักเรียนแต่ละคนนะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยมีรูปกายที่ดีนะครับ มีคะแนนการเรียนที่ดีนะครับ ผมรวมไปถึงส่วนสูงที่สูงอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะ random ขึ้นมาเองนะครับ แล้วไอ้3ค่านี้ล่ะ มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ เราสังเกตได้ว่าข้างบนนี้มันคือรายการกลยุทธ์ใช่ไหมฮะ กลยุทธ์เนี่ยมันจะแบ่งเป็น 3 กลยุทธ์นะครับของชมรมบาสเกตบอลนะครับผม มันก็จะมีการป้องกันนะครับ charge forward นะครับ หรือว่าเป็นแนวรุกนะครับผม อันสุดท้ายนะครับจะเป็นในเรื่องของเซนเตอร์นะครับ ซึ่งไอ้3กลยุทธ์เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งได้นะครับผม เดิมทีตอนแรกนะครับ มันจะตั้งมาให้เป็น on air แบบนี้นะครับ ซึ่งก็คือเป็นการฝึกซ้อมทั่วไปไม่มีการเน้นอะไรเลยนะครับผม เราก็แค่เปลี่ยนเป็นในเรื่องของเป็นการเน้นการป้องกันนะครับ แบบนี้ ปรับ แล้วนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ที่ผมทำการสร้างสนามบาสเกตบอลมาจำนวน 3 สนามนะครับ เพื่อให้เรานะครับทำการฝึกกลยุทธ์ทั้ง 3 กลยุทธ์ให้ครบนะครับผม ก็คือที่หนึ่งฝึกการป้องกันนะครับ ที่หนึ่งฝึกการบุกอะไรพวกนี้นะครับผม อีกที่หนึ่งก็ฝึกเซนเตอร์นะครับ แต่ของผมเนี่ยมันเป็นแบบว่าผสมกันได้แล้วนะครับผม เพราะว่าผมได้ทำการอัพขั้นไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งขั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นแค่1อย่างนะครับผมก็คือการป้องกันอย่างเดียวนะครับ แต่ตอนนี้มันจะมีเซนเตอร์มาผสมด้วยก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคฮะ แล้วเรื่องของกลยุทธ์นะครับ มันเกี่ยวข้องกับค่ารูปกาย ค่าคะแนน แล้วก็ค่าความสูงยังไงนะครับ เรามาดูกันครับว่าเงื่อนไขของการป้องกันนะครับ มันมีอะไรบ้างนะครับ จะเห็นไหมครับว่าการป้องกันมันจะมีโบนัสคนที่มีคะแนนพละศึกษามากกว่า 150 นะครับผม มันก็จะเพิ่มในเรื่องของความแข็งแกร่งของชมรมขึ้นมาเพิ่มอีก 5% นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราก็ทำการกดไปที่คอลัมน์คะแนนตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่คนที่คิดว่าเหมาะสมกับการนำไปฝึกฝนนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันจะมีค่าอะไรที่แตกต่างกันมากเลย เห็นไหมฮะ แต่ผมแนะนำว่าให้นำคนที่มีค่าสมองเนี่ยเยอะๆไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะบวกเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับผม ลองลงมาก็เน้นที่ค่าคะแนนหรือไม่ก็ค่าความแข็งแกร่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับ เลือกคนที่ผ่านเงื่อนไขนะครับผม เพราะว่ามันจะได้โบนัสด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ทีมของเรานั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับผม อันนี้ก็เป็นในส่วนของการป้องกันนะครับ มาดูกลยุทธ์การชาร์จกันนะครับ ตรงนี้เนาะเอาเป็นคนนี้แล้วกัน ในเรื่องของการชาร์จ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยมันจะบอกไว้ว่ามันต้องการคนที่มีรูปกายนะครับ มากกว่า 20 ขึ้นไปนะครับ มันจะบวก 5% ในเรื่องของความแข็งแกร่งของชมรมนะครับ แล้วก็คลิกไปที่ รูปกายตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกคนที่คิดว่าเหมาะสมในการลงไปฝึกซ้อมนะครับผม อันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับ เลือกคนที่มีค่าสมองเยอะๆ แล้วก็เลือกคนที่ผ่านเกณฑ์นะครับ มันก็จะบวกเปอร์เซ็นต์ความแข็งแกร่งของชมรมเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ อันที่3นะครับจะเป็นการฝึกในเรื่องของเซนเตอร์นะครับผม มันจะมีเงื่อนไขของเซนเตอร์นะครับ ก็คือ ต้องการคนที่มีส่วนสูงมากกว่า 160 นะครับผมมันจะได้บวกเปอร์เซ็นต์โบนัส 5% ความแข็งแกร่งของชมรมนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมเลยนะฮะ เราคลิกไปที่ส่วนสูงตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกคนที่คิดว่าเหมาะสมในการลงไปฝึกซ้อมเหมือนเดิมเลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมซึ่งช่วงแรกนะครับไอ้ค่าความแข็งแกร่งของชมรมสีเขียวตรงนี้นะครับมันอาจจะมีค่าที่น้อยก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะว่ามันฝึกฝนอ่ะเนาะเราก็ต้องผ่านการฝึกฝนไปเรื่อยนะครับผมเดี๋ยวค่ามันจะเพิ่มขึ้นเองนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไงให้มีนักเรียนเข้ามาที่ชมรมของเรานะครับอันดับแรกนะฮะเรากดไปที่ แก้ไขสมาชิกตรงนี้นะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมีการแลกเปลี่ยนของชมรมนะครับผมนักเรียนส่วนใหญ่นะครับที่มีค่าสมองเยอะๆมันจะเป็นนักเรียนเฉพาะที่ต้องการเรียนวิชาศิลปะกับพละศึกษาอะไรประมาณนี้นะครับผมมันจะเรียนในส่วนของ sport class ที่ผมตั้งไว้ทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมฮะแต่ใช่ว่าพวกมนุษยศาสตร์กับเคมีจะเล่นไม่ได้นะครับมันก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกันนะครับแต่แค่ stat มันจะไม่ดีเท่าไอ้พวกเรียนคลาสกีฬาอะไรพวกนี้นะครับเราก็สามารถที่จะคลิกขวาเพื่อเอาออกได้นะครับแล้วก็คลิกซ้ายเพื่อนำเข้ามาเป็นคนในชมรมของเรานะครับแบบนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็กดยืนยันนะครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับในส่วนของการเลือกคนเข้าชมรมนะครับถ้าหากสงสัยนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์ถามใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเคฮะต่อไปเมื่อเรามีในส่วนของชมรมของเราแล้วนะครับเราจะทำอะไรได้บ้างกับชมรมแห่งนี้นะครับเราก็เข้าไปที่แผนที่โลกเลยนะครับจะเห็นได้ว่าในพื้นที่ของเรานะครับมันจะมีตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับผมก็คือสถานที่จัดการแข่งขันของชมรมนะครับผมซึ่งมันจะมีทั้งระดับเขตตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็น ระดับเมืองนะครับส่วนสุดท้ายนะครับจะเป็นระดับรัฐนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทำการแข่งขันบาสเกตบอลได้นะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับซึ่งของผมเนี่ยผ่านการคัดเลือกจากระดับเขตแล้วนะครับก็คือทำการตบที่1ของระดับเขตไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะสามารถให้เราไปแข่งต่อในระดับเมืองได้นะครับวิธีการแข่งขันนะครับก็ง่ายมากเลยนะครับเราแค่คลิกไปที่การแข่งขันบาสเกตบอลตรงนี้นะครับผมปัจจุบันเนี่ยของผมนะครับอยู่อันดับ3มีค่าความแข็งแกร่งอยู่ที่ 1,289 แต้มนะครับจะเห็นไหมครับว่าที่2ของเราเนี่ยมันมีค่าความแข็งแกร่งของชมรมนะครับอยู่ที่ 1,185 แต้มนะครับถูกต้องแล้วฮะเพราะว่าเกมมันจะบอกว่าไอ้ค่าความแข็งแกร่งของชมรมเนี่ยมันไม่ได้ตัดสินเสมอไปว่าใครที่มีค่าที่มากกว่าจะเป็นอันดับที่สูงกว่านะครับทำไมถึงพูดแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมากดแข่งขันเลยแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าผมตบที่2ได้นะครับผมก็จะขึ้นเป็นที่2แทนนะครับผมเราก็กดเริ่มเกมเลยนะครับเสียค่าใช้จ่ายทั้งหมด 5,000 นะครับผมเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีทีมนะครับผมทั้งหมด3ทีมตามที่เราสร้างไว้นะครับหรือว่าถ้าเกิดเราสร้างสนามซ้อมเยอะๆนะครับมันก็จะมีหลายทีมเลยนะครับผมสังเกตว่าอีกทีมจะเป็นกลยุทธ์แบบกลางๆเลยนะครับก็คืออ่อนแออันนี้คือชื่อของมันนะฮะก็คือแบบสายกลางอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งไอ้สายกลางเนี่ยมันก็จะแพ้ทางกลยุทธ์พวกนี้ทุกอย่างเลยนะครับอารมณ์มันจะเหมือนแบบเกม turn-based นะฮะที่ว่า มีการแพ้สีอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าผมเอาในเรื่องของการป้องกันไปแข่งด้วยนะครับมันก็จะมี rate การชนะที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับเราก็กดเล่นได้เลยนะครับแบบนี้อันนี้ก็เป็นการดูการแข่งขันเฉยๆนะครับไม่มีอะไรมากนะฮะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บแข่งไปใน30วินะครับเอา 1-1 แล้วนะฮะ ฝั่งเราก็ชูดไป2-1 แล้วนะครับ ฝั่งขาวบุกนะฮะ ชูดไปไม่เข้าครับเราสวนกลับครับ ชูด3แต้ม แต่กลายเป็น1แต้มซะงั้นนำ 3-1 นะฮะ นะครับสวนกลับได้ ชูดปั๊บ 4-1 มาชิวๆนะฮะ แล้วก็เป่าหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้นะครับผมในเรื่องของการแข่งขันนะฮะแล้วก็อันดับของเรานะครับก็ขึ้นเป็นที่2เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ของรางวัลขึ้นมานะครับเป็นโมดูลนะครับผมแล้วก็เป็นอื่นๆของจิปาถะนะครับแล้วก็เงิน 5,000 บาทนะครับผมแล้วก็คะแนนการศึกษาส่วนรวมบวกอีก500นะครับพอแข่งเสร็จแล้วนะครับมันจะมี cooldown อะไรก็ว่าไปนะครับว่ากี่วันกี่วันนะครับต่อไปคงจะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับในเรื่องของชมรมเนาะ ในเรื่องของเวลาในการฝึกซ้อมนะครับถ้าเกิดว่าจะให้ไปฝึกซ้อมที่สนามบาสตรงนี้ของชมรมนะครับผมตรงนี้เนี่ยนักเรียนนะครับสามารถที่จะมาฝึกซ้อมได้แค่เฉพาะหลังเลิกเรียนนะครับผมก็คือภาคนอกหลักสูตรนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกคาบพักผ่อนอะไรประมาณนี้นะครับไอ้พวกคาบว่างอะไรประมาณนี้นะฮะเขาก็จะสามารถมาได้แค่ห้องชมรมตรงนี้นะครับผม เห็นไหมฮะก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เสริมให้นะครับ เหตุผลที่ผมเนี่ยทำการพอดเวลาใช่ไหมครับตั้งแต่ต้นเกมเลยเพราะว่ามันจะใกล้จบภาคเรียนแล้วเนาะซึ่งสมมุติว่าในกรณีที่คนของเราเนี่ยอยู่ปี3นะครับแล้วก็อีกไม่กี่คาบเนี่ยมันจะปิดภาคเรียนแล้วนะครับก็คือสอบ final นะพอเปิดเทอมขึ้นมาปุ๊บไอ้พวกปี3เนี่ยมันจะจบภาคเรียนใช่ไหมฮะคนที่เราเอามาลงเนี่ยมันจะหายหมดเลยใช่ไหมครับมันก็แปลว่าเราจะต้องปั้นความแข็งแกร่งของชมรมขึ้นมาใหม่นะครับผมไอ้ค่าสีเขียวเนี่ยมันจะเริ่มใหม่หมดเลยนะครับผมจึงแนะนำว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาไปแข่งก็ไปแข่งซะนะครับไอ้เรื่องของการแข่งขันของชมรมนะครับผมเพราะว่ายิ่งแข่งบ่อยนะครับมันก็จะมีโอกาสทำให้เราปลดล็อกในส่วนของ สนามกีฬาใหม่อะไรพวกนี้นะครับหรือไม่ก็พวกเฟอร์นิเจอร์อะไรใหม่ๆพวกนี้นะครับผมรวมไปถึงกลยุทธ์ในการฝึกซ้อมด้วยนะครับจะเห็นได้ว่าของผมเนี่ยมันจะเป็นกลยุทธ์วิธีระดับกลางใช่ไหมฮะมันก็เลยมีการผสมผสานระหว่างกลยุทธ์การป้องกันกับเซนเตอร์อะไรพวกนี้นะครับเซนเตอร์กับชาร์จอะไรพวกนี้นะครับผมถ้าเป็นแบบว่ากลยุทธ์พื้นฐานนะครับมันจะมีแค่เซนเตอร์2ตัวใน1ทีมนะครับการป้องกัน2ตัวใน1ทีมอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งยิ่งแข่งบ่อยนะครับผมมันก็จะปลดล็อกในส่วนของกลยุทธ์เพิ่มขึ้นนะครับอันนี้คือผมเป็นแชมป์ระดับเขตแล้วนะครับก็คือตกที่1ของเขตมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้ถ้วยรางวัลมาตกแต่งห้องของเรานั่นเองนะครับผมต่อไปก็เหลือแข่งขันกับที่1ระดับเมืองนะครับระบบก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ ระบบชมรมนะครับผมซึ่งครั้งนี้จะเป็นของชมรมบาสเกตบอลนะครับเดี๋ยวคราวหน้านะครับจะเป็นในเรื่องของชมรมเพลงป๊อปแล้วกันนะครับมาดูกันว่ามันจะแตกต่างกับชมรมบาสเกตบอลยังไงนะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราได้มาพูดถึงในเรื่องของระบบชมรมนะครับซึ่งผมก็ได้แนะนำมาในส่วนของชมรมบาสเกตบอลนะครับว่ามันมีระบบอะไรยังไงบ้างนะครับหรือถ้าอยากสอบถามอะไรนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสามารถที่จะ คอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมโอเคฮะสำหรับใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าไปให้ถึง500 sub กันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ